พูดพูดพูด
เกลียวขึ้น
หยุดพูด
นู่นเราจะไปวิ่งว่าวกันนู่นหลังบ้านนู่น
แม่หลังบ้านโอ้ย
เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น
โอ้ย ถ่ายรูปถ่ายรูป
เดินมาซะเหนื่อยเลย
โอ้ย
นู่นบ้าน
มันคือแห้งแบบนั้นนะ
มันดังเฉยๆลูก กิจกรรมหน้าหนาว กิจกรรมหน้าหนาว วิ่งว่าว พุ่น โอ้ไม่ไปไกลแท้
โอ้โหไปใจแท้
เอ๊ะ
ตูม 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 ตูมข้า จะกินแล้วนะ เจ้ารถสัตว์ประหลาด จะกินแล้วนะ
เดี๋ยวพ่อจะวิ่งมานี่เด้ ไอ้หน้าไก่โข่ง <laughs> ไอ้หน้าไก่โข่งมันกวน
ไก่เด็ก ไก่มันคือควันว่ะ
น้ำมนต์ถอยพ่อแล้วลูก โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันจะไปตกใส่รถเขาไหมอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันแห้งแล้วว่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มันจะตกไหมนะ
ไม่ใช่ตกใจรถเขาบ่ เอ้า
<laughs>
รถเขาลูกไปเหรอ
โอ้ยนิ่งแล้วนิ่งแล้ว เออนิ่งแล้วนิ่งแล้วลูก
ดูแหละ เออเยอะ
ทำไมมันไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
เกี่ยวมันดัง
เกี่ยว
แล้วขึ้นลงก็ดัง
เออ คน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 วิ่งหอบอ่ะ <laughs> เธอปล่อยเฉยๆหอบด้วยเหรออ้วน
อันนั้นธนูของพ่อเด็ก
<laughs>
ธนูของพ่อ
เอาเดี๋ยวบอกไม่ใช่ของพ่อไง เออเมื่อกี้บอกไม่ใช่ของพ่อ
กับของพ่อดิ
ไม่ค่อยดัง
อืม ไม่ลมมันค่อย แรง
แล้วจะไปหลาดไปไหนแล้วมันก็ให้หนูกินแล้ว
แต่ลมมันไม่นิ่งใช่ไหมมันขึ้นไปแล้วมันก็ถอยลงมา มันก็อยู่อย่างนี้แหละหมดวัน
หนูว่าจะไปหลาดเร็ว
ทำไม
โอ้ยดังอยู่ลมไม่ค่อย
<laughs>
ดังอยู่ดังกว่าเมื่อคืนอยู่
น่าอยากลองเอาใบลานทำเนาะใบตาลอะ
ทำได้
เดี๋ยวที่ไหนเราไปตาน
ทำเป็นอยู่ นี่ดิ
ไหน
นี่ดิต้นตาลนิดหน่อยนิดๆนี่ก็ทำได้
นี่แหละต้นตาล
แต่ว่าทำแล้ววิ่งได้แค่คืนเดียว
มันขาดอ่ะ
มันแห้งใบมันแห้งจะพับเข้าหากัน
อ๋อ
แต่ว่าถ้าวิ่งกลางคืนมันโดนน้ำค้าง ต้องพัดมันก่อน
โอ้ยหงายหลัง
อืม
ดังดีอยู่ดังนิ่มกว่าพวกนี้อีก
แต่ว่าสัตว์ประหลาดมันหายแล้ว
มันไม่ดังแบบแสบๆหูคือพวกนี้ไง
นึกว่ามันนึกว่ามันดังนะนึกว่ามันดังแต่ว่า เราอยู่อย่างเงี้ยเรือลมมันพัดไปดังทางนู้นไง
ดังที่ไหน ทางนี้ดัง
อ้วน นั่งนั่งที่ดิน
หนูจะว่าสัตว์ประหลาดนะ
อะไรโอเคโอเค
อ๋อ
บ้าน
ไปแล้ววันน่ะ
อ๋ออ๋อ
อาบน้ำแล้วมันยังนอนคุกอยู่ตัว
โอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
ใช่
ลุงนี่ไม่รู้เรื่องเลย
จะตกบ่ ตกเดี๋ยวก่อนมาดึงเอาไปมัดไว้หน้าบ้าน
อืม
เวลาจะตกก็มาดึงเอา ให้มันตัดแล้วแล้วก็คืออยู่ หัวจะมันจะข้างต้นไม้สิ หมานไปหน้ากับต้นไม้บอก ต้นไม้อยู่ไกลวันไหนมันก็ตายไปหากัน หลายเจอกี่เรื่อง
ถ้าลมแรงก็จะขึ้นมันนี่
มึงไทยไทย
ต้องบอกปีแข็งมี
อือหือ เฝ้าแลนเฝ้าแลนพ่อ
ฟาวแลนฟาวแลน <laughs> ฟาวแลน
พ่อเดี๋ยวพ่อเข้ามา เฝ้านะ อุ้ย พูดหยุดหยุดหยุด
ว้าวว้าวว้าว ลงแล้ว